สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งบนแบบตัวเดียว ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เป็น อาจารย์วางระยะสั้นก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยดูระยะยาวนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยเนาะ อาจารย์จะทำงวดที่ออก 063 นะนี่เราจะย้อนไปหนึ่งงวด เอางวดที่ออก 97961 นะคะ มาคิดคำนวณตัวสูตร ดังต่อไปนี้เลยเนาะ10ล่างหน่วยล่างก็คืองวดที่ออก 61 เดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะ 6 1 6บวก1แล้วก็บวก6ตัวคงที่นะ6 2 12เป็น13ได้เลข3ออกมาที่063ตัวแรกเลยเนาะ เลข3ดูซิจะเดินหลักไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่สีแล้วกันเนาะเพิ่งเขียนเสร็จ งวดที่2 10ล่างหน่วยล่างก็ ตรง063ก็09บวก6 9กับ6ก็เป็น15 9กับ6เป็น15ออก395ตามนี้เลย ต่อไปงวดที่3เลย งวดที่3ตรง395ข้างล่างออก43 436เป็น10เป็น13ได้3แล้วนะเลข3ต่อมาก็ออก603 603แล้วก็เอาข้างล่าง79 เลข3ตัวนี้นะ7กับ9บวก6คงที่9กับ7ก็เป็น16 6 6ก็เป็น12ได้เลข2ออก6 2 6โอเค เลข2ตัวนี้ก็อยู่ที่หลัก10หน่วยหน่วยหน่วย10ต่อไป งวดที่5เลยนะคะ ตรงที่ออก6 2 6ข้างล่าง7 8 6คงที่7กับ8เป็น15 5กับ6ก็เป็น11ได้1ออกมาที่4 8 1เลข8118นี่ไม่มานานมากเลยท่านผู้ชมไม่ค่อยได้ออกนานเลย อาจารย์มีสถิติตัวเลขไว้มัน ตัวที่ไม่มาจะไม่มีตัวใส่สีเนี่ยตัว81เนี่ยเพิ่งจะได้ใส่งวดเนี้ยแหละนะคะ ต่อมางวดที่เราจะใช้เลยเนาะ ทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยทาสีทีเดียว10ล่างกับ9กับ0หน่วยล่างแล้วก็6คงที่ เป็น15ได้เลข5 5ตัวนี้เราก็ จะรอผลว่าจะเดินหรือเปล่านะคะเลข5ตามนี้เลยเนาะ งวดแรกได้เลข3งวดที่2ได้เลข5ได้เลข3เลข2แล้วก็เลข1นี่ค่ะ จะ คิดว่าน่าจะเดินต่อนะเลข5ตัวนี้อาจารย์ชอบอยู่นะมันอยู่ในข้อมูลบนนะแล้วก็มันติดตัวที่แบบคล้ายๆ ตัวสัญลักษณ์การจะเดินนะคะ แบบนี้แล้ว มันจะอยู่ที่ ทั้งหมดนี้ก็คือ10หน่วยนะคะส่วนใหญ่จะเน้นไปที่หน่วย มีหลัก10อยู่งวดเดียวนะคะ วันนี้ก็หน่วย หน่วย หน่วย อันนี้ย้ายมา10นะแล้วก็กลับมาที่หน่วย วันนี้อาจารย์ก็เชียร์ให้อยู่ที่หน่วยแล้วกันนะถ้าเดินเนาะแนวทางของหลักหน่วยในชุดมาตรฐานนะคะท่านผู้ชมเราก็ได้ที่เลข5แล้วสูตรที่อาจารย์วางให้เป็น3ตัวบนคนละคิดไม่เหมือนกันนะคะก็ได้ที่เลข5เหมือนกันในแนวทางของหลักหน่วยเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็คิดว่า5ชอบนะคะ น่าจะเดินนะ ก็คือ ตามนี้เนาะแล้วก็จะมี สูตร หลักหน่วย เลข5อันนี้อยู่ในชุดยอดนิยมนะคะ5นี้ก็จะมีอยู่ในสูตรเยี่ยมนะคะ ราชาโชค ยอดนิยมก็5 6 7แล้วก็5 4 3ก็มีเลข5ตัวแรกก็มี5 4 3เดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะ สูตรที่แนวทางที่มีเลข5ก็จะมี ตัวเด่นนะ5 4แล้วก็3ค่ะ สูตรที่2อันนี้เด่นแบบ3หลักนะเอาเฉพาะ3หลักพอเด่น แล้วก็5 6 7ค่ะ ชนเลข5เอาไปสามารถเอาไปจับไขว้กับสูตรที่ไม่มีเลข5นะคะ อันนี้ก็คือสูตรแปลก2 5 6 7เหมือนกันอันนี้คือแปลก2ตัวที่ไม่มีเลข5ก็คือ906ตัวที่ไม่มีนะมี906 7 8 9อีกสักสูตรหนึ่งเนาะ ก็4 4 9 0อันนี้แนวทางของสูตรเด่นนะคะอย่างเงี้ยอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างเงี้ย490งวดที่แล้วก็490มาที่4นะคะ แบบ3ตัว ลองเช็คดูเนี่ยเลข5เนี่ยมันก็จะมีตัว ชนนะเนี่ย3สูตรนี่ก็มีเลข5ส่วนตัวที่เป็นเลข9ที่อาจารย์ชอบอยู่ก็เนี่ยก็มีถึง3สูตรนะ มันก็จะได้ตัวเด่นอันนี้ก็เด่นเหมือนกัน เด่นที่ไม่มีทางไม่มีเลข5มันก็จะจับได้คู่โต๊ดก็คือ5กับ9อันนี้คือโต๊ดนะ โต๊ด2ตัว เนี่ยมันไม่ชนกันนะ5กับ9แล้วก็ใครมีเลขอะไรดีๆก็ลองเอามาใส่ จะมีคู่โต๊ดที่อาจารย์เคยวางให้เป็นโต๊ดโดยตรงเลยมันจะได้เลข9กับเลข0ใช่ไหม ก็สามารถเอามาใส่ได้อันนี้ให้ดู แค่แนวทางอย่างละ3สูตรเฉยๆแต่ตามจริงสูตรมีเยอะนะคะท่านผู้ชม ก็ล้วนแล้วแต่เป็นลักษณะแบบนี้นะบางคลิปอาจารย์ก็ สรุปให้นะเป็น สูตรที่มีชื่อไว้ให้เลยนะคะอันนี้เลข5ดูว่าเลข5ตัวนี้จะเดินไหมถ้าเดินก็เอามาไขว้กับ9ตัวนี้ก็ได้นะ9ก็มีถึง3สูตรเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอนะแป๊บหนึ่งอาจารย์ ทำให้เรียบร้อยก่อนเนาะโอเคตามนี้แหละ แล้วก็มันจะเป็นเลข5กับเลข9เป็นโต๊ดนะคะ เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้เป็นระยะสั้นๆนะท่านผู้ชมเผื่อใครจะชอบแนวทางแบบง่ายๆนะแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้แล้วอาจารย์จะไปวางสูตรตัวเดียวแบบนี้นะแต่เป็นระยะยาวนะคะ อันนี้ก็คือระยะสั้นนะ ระยะสั้นๆก็6งวดระยะยาวก็อาจจะเกือบ มากกว่า10งวดขึ้นไปนะคะเดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันนะ ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ